สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอัปเดต การปรับปรุงระบบในวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เกม Uncharted Waters Origin ก็ปรับปรุงระบบให้เราได้กัปตันคนใหม่มาให้เล่นนะครับ ก็ Rozalia แพนเฮมสายต่อสู้นะครับ จะเล่นได้ต้องมีเลเวลของเรา ยี่สิบห้า ถึงจะเล่นได้นะครับ ซื้อได้ แล้วก็เคลียร์เลเวล Chronicle ก็ ยี่สิบห้า ค่าซีเวเนตสิบห้า ค่าฝ่าน้ำแข็งหนึ่ง โอ้โห ง่ายๆเลย <laughs> เป็นรู้สึกจะเป็นชาวสวีเดนนะครับ อ่า สายต่อสู้ ยิงปืนใหญ่เป็นหลักนะครับ อืม Rozalia ก็จะมี mate เพิ่มขึ้นมา สายต่อสู้ปีเตอร์วัน <laughs> ปีเตอร์หนึ่ง ไม่ก็ปีเตอร์หนึ่งเป็นของ Admiral นะครับ ก็คือของกัปตัน ไม่มีเนื้อเรื่อง อ่า แล้วก็สายผจญภัยแคทเธอรีนหนึ่ง แล้วก็สายผจญภัยโซเฟีย อืม แล้วก็มี mate เป็นพนักงานสาวเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า สายต่อสู้นิต้า ก็อยู่ที่แคริบเบียนนะ คานิเลียนี่ผมไม่แน่ใจ สายต่อสู้ อืม ซึ่งการได้พนักงานสาวต้องซื้อตั๋วเขานะ ซื้อตั๋วพนักงานสาว Employee แล้วไปเปิด เปิดให้ได้ร้อยใบนะ ถึงจะการันตีขึ้นมานะครับ การันตีว่าได้เมด <laughs> ก็ต้องเปย์เยอะๆเลย อืม อ่า มีชุดว่ายน้ำของนิต้ามาให้ด้วย อ่า Salvage เป็นระบบที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า ให้เล่นมินิเกม ซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะที่จะเราเป็นตัวหย่อนลงไปกอบกู้เอาของที่อยู่ในก้นมหาสมุทรขึ้นมานะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูภาพจากที่เขาลิงก์เขามีอธิบายนี่ ได้รับของแล้วมีต้องมีเชือกมีตัวกู้กู้ของเออต้องไปซื้อ <laughs> กะขายของเลยเนี่ยเออดูเลยปึ๊บนิดนึงอ่าสวัสดีครับผมชงวังพัก <laughs> อ่า New Director เลยนะเนี่ย ผู้อำนวยการ ของ Uncharted Water ผู้กำกับ เนื้อหาเหรอคนใหม่เหรอโอ้ นี่จะฉลองครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปี ของการได้เล่นเกมกันนะครับอืม ก็มีอะไรหลายๆอย่างจะเพิ่มขึ้นมา อ่าให้มาดูภาพอันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งที่ก็ต้องเรา เฉพาะที่เราจะไปเอาของไป กู้มาได้ ซาเวตเนี่ย ก็ต้องมีเชือก อ่า แล้วก็ในส่วนของการซื้อมีมีจำกัดด้วยนะครับซื้อเชือกนี่มีจำกัดด้วย แล้วก็ต้องมาดูใน World Map นี่จะเป็นหัวตัวเนี้ยอ่าเนี่ยคล้ายๆระฆังเนี่ยลงไปในน้ำแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ก็เวลาลงไปแล้วเนี่ย เท่าที่ดู ของทางเกาหลีเขาเล่นมันก็หลบไปหลบมานะ อาจจะเจอได้ของจะเจออุปสรรคก็ต้องหลบ <coughs> ไม่โดน ส่วนที่มัน มันไม่ใช่ของเออแล้วก็ดึงขึ้นมา อาจจะเป็น สมบัติอะไรหลายๆอย่างที่ดีมั่งเร็วมั่งหรือเป็นของหายากด้วยนะครับ ก็ มันต้องมีค่าอะไรที่ อยู่ที่ เอ่อมี reward ใช่ไหมนี่เอ่อ รางวัล ต้องระวังไอ้พวกที่จะขัดมาได้เออในเกต ของขัดขวาง อ่าเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับค่า ทางด้านผจญภัยนะครับ Eccentric เราต้องสูงสูงถึงจะได้ ของดีนะครับเออพยายาม เน้นค่าผจญภัยเวลาจะไป เล่น ตัว ดึงของจากใต้ทะเลขึ้นมาเนี่ยเออ ก็นั่งเล่นกันไป ในรูปแบบหนึ่งนะแต่ผมมองว่า กลายเป็นมินิเกมที่ มันไม่ได้ เน้นในเรื่องของออกผจญภัยในทะเลแล้วเป็นแบบ เล่นฆ่าเวลาไปแล้ว <laughs> เออ ก็ไม่รู้นะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ก็หวังว่า หนึ่งจุดห้า ปี ฉลองเนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราด้วยนะครับเราโปรดติดตามวันนี้หน้ากากของใครเนี่ย ไอ้พิกนี่เปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้พิกนี่ก็เป็น superior mate ที่ ไม่ไม่ไม่วนออกมาเปิดให้แล้วนะออกตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย คงจะมาให้มา มีเนื้อเรื่องหรือเปล่าลองลองดูนะครับ อ่าแล้วเรามาดู สิ่งที่เขาปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็ เช็ค การค้าขายประเภทของการสินค้าให้ง่ายขึ้นเออเรื่องของการค้าขายดูสต็อกในการ แลกเปลี่ยนสินค้า เอ่อการ combat เอ่อได้ได้เรือ เดี๋ยวนี้ยากเมื่อก่อนได้ ง่ายหน่อยนะ เวลาสู้กับเรือผู้โจรสลัดก็ได้เป็นเรือของโจรสลัดเลยเนี่ยไม่ค่อยได้กันนะเดี๋ยวก็เขาเพิ่มอัตราการเนี่ย ได้เรือ ได้เรือที่เราต่อสู้นะครับ เมด นี้ให้เห็น skill ต้องมาดูในเรื่องของ mate อีกทีนะครับว่าได้เรียนรู้อะไร แล้วก็ กัปตันนี้บางทีเขาตั้งค่าไว้สูงเกินไปก็อยากให้คนไปซื้อ Admiral กัปตันเลเวลยี่สิบห้าก็ซื้อกันได้ทุกคนแล้วนะครับ ที่เขาออกมาตั้งหลายคนเนี่ยอืม เลเวลยี่สิบห้าก็ไปซื้อกันได้ Trade point ก็ได้รับ ในส่วนของ material ให้เป็น voucher เลยเออใน เออเป็น voucher ที่อุปกรณ์ต่อเรือเป็น voucher มาให้ แล้วเพิ่ม สาม Dispatch Area ขึ้นมานะครับเวลาเราส่งเรือไปสำรวจ ในส่วนของ Dispatch นี้จำเป็นนะครับ อ่าจะทำให้เราได้ของได้เงินง่ายๆเลย ของเลเวลรู้สึกจะต้อง สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปถึงจะได้นะครับ อ่าทุกครั้งที่เกมปรับปรุงระบบ ก็จะมีคูปองให้เรา ลงรหัสไปเดี๋ยวผมให้ลิงก์ หน้าเว็บ ลงรหัสคูปองแล้วก็ ใช้หลังจากที่เขาปรับปรุงระบบนะครับ ถ้าเขายังไม่ปรับปรุงที่เรา ยังใช้ไม่ได้ปรับปรุงระบบเสร็จแล้วเราก็ คีย์โค้ดตัวนี้ไป SALVAGE ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็รอรับของรางวัลกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ว่ากันนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิวในโอกาสอัปเดตในโอกาสต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ